ห่วย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
ไก่ต้มเบียร์ล่ะ
ไก่ต้มเบียร์
แม่น
เบียร์ต้มไก่
แม่น
เอา
เจ้าไฟข่อยดับบ่ได้บาด
ไฟอยู่ก้อนเสาพุ้น
โอ้ย ตากล้องมันจังได๋อี
บ่ ตากล้องดังไว้ให้
เออ
ห่วย มาสร้างว่าแท้อะ สิมาต้มคือจั่งต้มไก่บ้านเฮาเนี่ย แต่ว่าสิเปลี่ยนจากเป็นน้ำเปล่าให้เป็นเบียร์
แม่น
ห่วย มาสร้างว่าแท้ครูบา
ของแท้เนาะ
เข่งเป็นเข่ง ซิกเป็นซิก โอ้ วิทยุธานินทร์พร้อมมื้อเนี่ย อ่ะ บรรยากาศวันที่ 12 ครับ ก่อนสงกรานต์แบบเข่งๆ แต่บ่บ่มซิกคือเก่าบ่ดังไฟเนาะ
จังว่านี่ล่ะ
โอ้โหย แล้วกล้องดังไว้ให้ <laughs> เอา อ่ะ คลิปนี้ต้องกราบขออภัย FC แบบเข่งๆ ไว้หลายๆ เนาะครูบา
แม่น
การใช้แอลกอฮอล์ของคลิปนี้นี่ เพื่อเป็นการเอามาประกอบอาหารให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆ เนาะ
แม่น
บ่ได้มีเจตนาสิแนะนำหรือชักชวนให้กินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะ
แม่น
อ่ะ หวังว่าพี่น้องสิเข้าใจครับ เอาไว้ประกอบเป็นเมนูอาหารเพื่อเป็นคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
แม่น
ครับผม อ่ะ เรียบร้อยบ่ครูบาบาดนี้
แม่น ใส่เกลือลงไป
น้ำเดือดละ มื้อวานนี้เขาเจ้าว่าต้มเอี่ยนน้ำบ่เดือดใส่แล้ว ว่าซั่น ที่จริงมันเดือดแล้วเนาะ
มันเดือดแล้ว
เดือดแฮงแล้ว
มันได้ส่ำนั้นแหละ
เดือดได้ส่ำนั้น <laughs> ไฟมันบ่แฮง เอา อู้ น้ำคือเอาเจาะดีแท้เหรอครูบา
เอา มันสิมีเบียร์อีกเด้
บ่ เอา ใส่แน่นนะ ตอนนั้น เออ นะ โอ้ย เป็นยังไงเนาะ ไฟมื้อนี้ก็ได้ เอา อันนี้อันสูตรพิเศษบ่
แม่น อันนี้เครื่องปรุงสูตรพิเศษ
ใส่ลงไป
ไป
นี่หยัง ผงเหลือง
ผงเหลือง
ใส่ผงเหลืองพร้อม โอ้ย เป็นจังได
บ่มีดอกดิ
ใส่ผงเหลืองลงไปครับ
เจ้าของแล้วเนาะ
ผงเหลืองลงไป บ่แม่นหยวยตัว
บ่แม่น บ่แม่น
บ่ ไก่ต้มเบียร์ อ่ะ
ใส่ละ ซิกเนเจอร์เขา
อ่ะ และนี่คือซิกของงาน
แม่น
ซิกเนเจอร์
น้ำอารมณ์ไว้
ไป วู้ ของแท้เลยตัวน่ะ เออ มือเปิดระดับเนาะ อ่ะ ใส่เบียร์ลงไปครับ อุ้ย แต่กล้องคือเสียดาย เอามาใส่แก้วให้เด้ ว่าซั่น
จังว่าไอ้ตัว
เอา เสียดายอ่ะ <laughs> อ่ะ ถ้าประมาณจักนาที
ประมาณ อู้
โดนเติบ เพราะว่า
ถ้า
ถ้าไก่จนเปื่อยแน่พุ้นล่ะเนาะ
แม่น
อ่ะ คลิปนี้นี่ต้องขออภัย เพราะว่าจะมีแอลกอฮอล์จักหน่อยเพราะว่าเอามาประกอบกับเมนูอาหารเนาะ
แม่น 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 แต่ให้กินนี่บ่ได้ดอก ได้นำหากันรถมื้อนะ
บ่ แต่ว่าสิไปไสติ
เออ ฮอดไสบุนะ
แต่ว่าคือทรงเมื่อย คือทรงฮ้อนแท้มื้อน่ะ 40 องศา
แม่น
เอา ว่าแม่นสิแป๊บเดียว ผ่านไปประมาณเท่าไหร่ ชั่วโมงครึ่ง
เออ เปื่อยเบิดละ
ผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งดู ลองจักๆ มึงอีกหน่อยนะ
เปื่อยนิด
ๆ เปื่อยอยู่ก็พอได้กันอยู่ ได้กันอยู่ แต่ว่าสุกแล้ว ทางสุกเนาะ
สุกแล้ว สุกจนเปื่อย
ได้ใส่อันแนวส้มๆ นำบ่นะ
ว่าสิใส่อยู่
ต้องนี่เดี๋ยวเฮ็ดน้ำจิ้มส้มตัดก็ได้เนาะ
แม่น
แต่ซิมเบิ่งน้ำจากบาดนึงนะซิก เป็นไงน้ำเบียร์ ลองดู
หอม หอมวะ หอมเสย
เป็นไง
ได้การอยู่ ใส่น้ำตาลกับส้มไปอีกหน่อยนึงพอดีเลย กัดเป็นขาเนาะ
<laughs> และแล้วก็สุกจนได้เหรอน้อง
ใช่
ว่าแต่อย่าว่าแมน เอ้า สุกแล้วบาดเนี่ยพี่น้องมา
โอ้
ใส่เวลารวมๆ แล้วเกือบ 2 ชั่วโมงได้อะเนาะ
ประมาณนี้
โดนเติบเพราะว่า
บ่ได้สับตอนมัน
เออ
ตอนใหญ่
หยิกเบิ่งไก่บาดใดก็คือเก่าอะนะ แต่ว่าน้ำนี่คล้ายคลึงกันกับย้อยเนาะครูบาเนาะ
แม่น
เออ
ตัวนี้กี่หอมๆ เลย
เออ ออกหอมๆ นะ ข่าอ่อนดอก ก็บ่อ่อนปานใดละ
แข็งแน่อยู่ โอ้
เอาใส่อีกจักหน่อยนึงมันก่อนนะ
มันก็สดบ่ได้ดิ มันจับอย่างเดียวเลย
โอ้ย สดคือเก่า
สดกับเมาแล้วแหละ
บ่เป็นหยัง โอ้ย ถ้ากินนี่ยังกินดอก อ่ะ เรียบร้อย
เออ
ไก่ตุ๋นเบียร์แบบเค็งๆ เอ้า มื้อนี้มีสองขาพอดี
แม่น
แต่ว่าตากล้องนี่ได้หยัง
ได้ข่ากับน้ำ
ข่ากับน้ำ
เออ
จงมาให้แล้ว
จงไว้เดี๋ยว
ตากล้องพอใจบ่
บ่ บ่ บ่
บ่พอใจปานใด
ขี้ๆ กับหนังเถอะเว้ย
โอ้ย หนังละซิกอะ
หนังติดเนื้อน่ะ
เออ เนี่ยซิกมันน่ะ โอ้
เค็งเป็นเค็ง อ่ะ แต่ว่าเฮาใส่เวลานี่ประมาณจักนาที
ชั่วโมงครึ่งได้เหรอ
ชั่วโมงครึ่งได้ ชั่วโมงครึ่งมีจักนาทีตากล้อง
60
90 นาที
โยนแบบบ่ต้องได้อันนี้เลยนะ
เออ
ถามแบบบ่ต้องได้ตั้งหลักกันเลยทีเดียว เอ้า ถ้าเป็นบ้านเฮานี่สิเป็นออกมาคล้ายๆ ย้อย
แม่น
หลังจากได้ซิมน้ำมึงแล้วเนาะ ย้อยแบบบ้านผือนะ
เออ
อ่ะ ลองมึงดูครูบา
ใส่เบียร์ดิ
เออ ตุ๋นใส่เบียร์ เบียร์ก็มีความเหลืองอยู่แล้ว ใส่ผงเหลืองเข้าไปบัดนะ
ผิดปั้นแล้วที่เขา
ใครปั้นไว้ อันนี้ <laughs> ซิกปั้นไว้ พูดง่ายกับปั้นไว้ เพราะว่าเป็นหยังฮู้บ่คือได้ปั้นไว้ ตากล้องแล้วอัน
ตากล้องเฮ็ดโทรศัพท์เฮีย
เออ จับด้วยนะ โอ้ย อ่ะ สิลองกันจ้ำน้ำมึงก่อนเด้ แต่ว่ากินเบียร์นี่ ถามว่าเหลือบ่นี่เหลือบ่
เหลือ
เหลือนิดๆ
แม่น
มันจะมีพวกเครื่องเทศเด้ ตากล้องมาตัดไว้ ตัดกลิ่นเบียร์ไว้ แต่ว่าก็ยังเหลือเป็นเอกลักษณ์คือเก่า ซั่นก็บ่ว่าไก่ต้มเบียร์เลยติ
แม่น
บรรยากาศของวันที่เท่าใดมื้อนะ
โอ้ขา
12 12
12ก่อนสงกรานต์
จะว่าสีกินได้ โอ้ซิกเถอะวะ
อืม
ซิกเป็นซิกโอ้
น้องเตี้ย เนี่ยซิกนี่เจอ
อู้ หน่อย
มึงดูตะกล้อง สุกเบิดอู้
ฮ้อนนะ
ยำปากเจ้าของพร้อม ถึงปากนึงอันนี้นึง โอ้สุกโอ้แกสุโมงเกิงหุ่นเนาะ
อืม
ย่านจะบ่สุก
เออ
ห่วย
กูว่ามันเข้าไปข้างในดีครับ
เมนูสงกรานต์นี่แนะนำเลยเนาะ
แม่น ไม่ได้ใส่หลาย
นี่เมา
จะใส่หลายจะใส่เบียร์หลาย
ใส่แก้วอ่ะ
เอาไว้ให้กิน
ไม่กินใส่แก้ว ขวดนึงพอดี
แม่น
ขวดนึงนี่ไปนี่อย่าแห้งเกินไปดิ
แม่งกับเฮ็ดตำแก้วส้มนี่จบเลย
ไฟก็ต้องคอยอ้อยมันอยู่เนาะ
อู้เสียบสวยวะ
มาครับไก่ต้มเบียร์
อยากกัดเนาะ
เบิ่งดู
โอ้ของข่อยไอ้ของข่อย
อืม
โอ้ซิกเป็นซิกอ๋อโคตรซิกเลยไอ้เจ้า
อืม
โอ้มันเปื่อยตัวไหน
โอ้ สุกบ่โอ้แต่ว่าอย่างฮ้อนเนี่ย
อู้
นะ
เสียบวะ
โอ้
เดี๋ยวดิเนาะ
ว่าหยังดอก
อยากเขา
ซิกเราไปเห็นอยู่อัน
อันนี้อยู่ โอ้
ซิกเราไปเห็นคลิปหนึงเนาะ
แม่น
ที่เขาเจ้าเฮ็ดมา
เห็นโอ้ตรงคือแท้วะ
ลองมึงกันนะเตียว
อืม แซ่บอีหลีอะ
อืม
โอ้
โอ้
เนี่ยแน่นๆเลยเนาะ
อืม
สุกเบิดอีหลีป่ะ
อืมต้มหมูเนาะ
อืม มันเปื่อยเนื้อนี่นุ่มเลย
อืม
จงไว้ข่อยได้
ใจเย็นตากล้อง
อืม
ตากล้องก็เริ่มอดบ่ได้แล้วเดียว
โอ้เบิ่งตัวละนั่งเบิ่งเขากินนะ
เอา แนะนำบ่เมนูสงกรานต์
อืม
ถือว่า ลองเฮ็ดเบิ่งเลย
อืม
แนะนำเลยครับ อ่ะ อ่ะ คลิปนี้ต้องขออภัยพี่น้องไว้หลายๆที่ นำเสนอเมนูที่มีแอลกอฮอล์
อืม
แต่ว่าอยากให้เอามาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นการเอาประกอบในการเฮ็ดอาหารเนาะ
แม่น
เลยจำเป็นต้องมีแอลกอฮอล์ครับก็เล็กน้อย หวังว่าพี่น้องคงสิเข้าใจ อ่ะมื้ออื่น ผู้ใดอยากเฮ็ดอีหยังแบบเคียงๆในวันที่13เมษายนลองว่ามาเบิ่งครับสำหรับคนที่ ว่าเข้ามาว่าสิมาเยี่ยมมายำ กะ ต้องจังไดล่ะ ถ้าเขามาก่อนเนาะ
แม่น
เพื่อลางเทื่อสิบ่ได้ไปทางอื่นหั่นนะ
ส่วนมากบ่ค่อยอยู่นะ
เออ ส่วนมากอยากเลาะ <laughs> ก็บ่แม่นเลาะดอก ก็หาเฮ็ดงานแหละเนาะ
แม่น
สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว เอาใส่แบบไม่เคียงมึงกันน่ะ
เอาที่เลยบ่
โอ้ โคตรซิกเลยวะ
เอา
สุดยอดเลย
สุดยอด เดี๋ยวก็บอกใครเลย
อ่ะ สุดยอดอีหลีครับ แนะนำเนาะ เมนูสงกรานต์เนาะ ลองได้เลยครับ เป็นเมนูที่แปลกใหม่ ก็บ่ได้แปลกใหม่หรอก ก็เห็นหลายคนเฮ็ดมาแล้ว แม่น เอามาลองเฮ็ดให้เบิ่งแบบบ้าน
ๆ แม่น
สำหรับคำว่าแบบเคียงๆ นี่ เน้นให้เบิ่งแบบเรียวๆ แบบบ้านๆ วิถีบ้านๆ อีหลีเนี่ยเนาะ อุปกรณ์ก็แบบบ้านๆ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง จังใดก็สวัสดีปีใหม่ไทยนำนะ โอ้ย ใจเย็นน้อง ขอให้ทุกคน
สุขภาพ
มีความสุข ร่างกาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง เอา
ร่ำๆ รวย
ๆ ร่ำๆ รวยๆ เบิดทุกคนนะครับ ปีใหม่ไทย
จากหัวใจแบบไม่เคียง อยากให้พี่น้องบ่มีความเจ็บความไข้ เฮ็ดอีหยังก็ร่ำรวย เฮ็ดอีหยังก็รุ่งเจริญขึ้นไป 10 เท่าพันเท่าเนาะ
แม่น
สำหรับมื้อนี้แบบไม่เคียงขอโตนครับ เอาสุดยอดอีกบาทมึงก่อนนะ
สุดยอด แบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว
สุดยอดอีหลี เอาคิวตากล้องแล้วบัดนี้จงให้ตากล้องเบิ่งดูเถอะ <laughs> เอา